สาวลาวอยู่ไทยได้ไปสนามหลวงครั้งแรกสวยงามแฮงพี่น้อง ต่างชาติฝรั่งหลายแฮงเลยจ้า ล่องเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรก อ่า ย่างตลาดหลังวังเนาะจ้า ปากมะนาวสั่นเลยจ้า ล่องเรือครั้งแรกนี่คะนองลอย ขาลอยปากสั่นย้านน้ำแฮงพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิพาพี่น้องไป อ่า ย่างตลาดหลังวังนำเนาะจ้า ก็ขอกราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ ตอนนี้มะนาวก็นั่งสองล้อหรือว่าสามล้อไปตลาดหลังวังก่อนเนาะจ้า ก็สิไปเลาะชมตลาดแล้วก็สิข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปสนามหลวงเนาะจ้า นั่งเรือครั้งแรก บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เราก็นั่งตุกๆไปนี่ เอ้ยบ่แม่นตุกๆเนาะจ้า สามล้อเนาะจ้า เป็นครั้งแรกเลยเนาะจ้าพี่น้องที่สิได้ไปแบบนี้เนาะ เพราะว่าต่อจาก อี พี หนึ่งเนาะจ้า อี พี หนึ่งนี่คือมะนาวผ่านมาเจอสนามหลวงแล้วเนาะ ก็เลยสิกลับไปใหม่เนาะบัดนี้นะเลยลง อ่า เลยเส้นทางมาแล้วจ้า ต่อจาก อี พี หนึ่งมา อี พี สองสิพาพี่น้องไปสนามหลวงนะจ้า กะอยู่ในสามล้อสองล้อนี่แหละจ้า รถติดอยู่เนาะ เฮาก็รอเวลาไปฮอดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตลาดหลังวังแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตลาดหลังวังนี่ของขายก็หลายเนาะพี่น้อง เป็นประเภทเสื้อผ้าของกิน อ่า อาหารหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง คนก็ อ่า สิย่างบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าอากาศมันแดดมันร้อนแรงเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิไปแบบนี้เนาะจ้ะ แบบแดดแบบแดดแรงนะพี่น้องบ่อยากคิดเลย พา อ่า พี่น้องมาล่องเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ มะนาวน่ะกล้าแหน่บ่กล้าแหน่พี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากลองเบิ่งสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากลองว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ใจแบบสั่นไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขาก็สั่นแหละบ่ทันขึ้นขาก็สั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปากก็สั่นแหละพี่น้องเอ้ย แบบสั่นไปเบิดแล้วเนาะ แบบย้านแรงน่ะ แบบน้ำแบบปู๊น้ำหลายแรงเลยจ้ะพี่น้อง ก็ยืนทำใจหึงเติบพี่น้องเอ้ย กว่าสิกล้าขึ้นเนาะ ก็ยืนทำใจไปสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าในระหว่างยืนทำใจก็แนมไปก็ป๊าดคลื่นน้ำพี่น้องเอ้ย คลื่นลมพัดคลื่นน้ำแบบแรงเลยเนาะจ้ะ ดังตูมตามตูมตามเลยเนาะจ้ะ เสียงคลื่นน้ำมาตีกับเรือเนาะ เรือก็เรือลำใหญ่ๆหลายๆลำเนาะพี่น้อง แล่นสวนกันไปสวนกันมาอยู่เนาะ ตอนนี้มะนาวก็ทำใจได้แล้วเนาะพี่น้อง ก็ลงเรือกันไปเลยเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ลงนั่งในเรือก็สิสั่นๆเนาะพี่น้อง ใจก็สั่น ปากก็สั่น ขาก็ลอยแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ บอกบ่ถูกเลยแบบสั่นแรงย้านแรงเนาะเป็นครั้งแรกที่แบบว่า อยู่ในกลางแม่น้ำใหญ่แบบนี้แล้วก็อยู่ในเรือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนั้นคนในเรือบัดมานั่งอยู่แต่ทางเดียวเนาะมะนาวบัดแฮ่งคิดย้านพี่น้องเอ้ยบาดบ่กล้าฮอดสิติงบาดนี้ บ่กล้าฮอดสิติงเด้บาดนี้ ก็เลยแบบ ต้องเออต้องตั้งสติทำใจก่อนเนาะจ้ะบัดนี้ ก็เลยแบบ อ่าเบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยแนมหาเสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพอยู่ข้างบนก็มีอยู่ข้างบนหัวเนาะพี่น้อง เกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมาก็จับมาใส่นะพี่น้องมะนาวก็แนมรอบๆข้างให้มันทั่วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเรือลำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง อู้หลายแรงพี่น้องเอ้ยเรือสวนกันไปสวนกันมาแบบน้ำตี กับเรือน่ะพี่น้องเอ้ยดังตุ้มตามตุ้มตามอยู่ มะนาวน่ะลอยสั่นอยู่พี่น้องเอ้ยไป จักสิฮอดข้ามฝั่งหรือบ่ย้านเป็นลมก่อนก็ปานนี้บ่แม่นเป็นลมหยังดอกพี่น้องเป็นลมแบบ เป็นลมหัวใจสิวายก่อนย้านน้ำแรงๆเป็นคนขี้ย้านน้ำสุดๆเลยจ้ะ แบบขนาดน้ำห้วยน้ำโฮงซื่อๆก็ยังย้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เซินสิมาเป็นน้ำแบบ กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้อู้มะนาวโลด อันเห็นคนผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นก็ขึ้นเรือเนาะพี่น้อง บัดมะนาวยังหนุ่มยังน้อยอยู่มะนาวก็คือสิแบบว่าบ่เก่งหั้นนะผู้เฒ่าเพิ่นยังบ่ย้านเนาะ นี่เนาะจ้ะน้ำหลายแรงเลย วิวแบบสวยงามแรงพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าสิข้ามไปอั่นสนามหลวงเนาะที่จริงก็คันนั่งรถข้ามไปก็ได้อยู่ดอกจ้าแต่ว่าอยากท้าทายอยากลองเบิ่งหั้นนะพี่น้องว่าความรู้สึกสิเป็นแนวใดเนาะจ้าเพราะว่าบ่ลองก็บ่รู้อะ ย้านปานใดก็ต้องลอง ให้ได้รู้รสชาติกันไปข้างหนึ่งเด้อเนาะจ้า ว่าความรู้สึกสิเป็นแนวใด นี่เนาะจ้าคนในเรือก็หลายแรงเลยจ้าต้องสู้กับความย้านให้ได้เด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ ใกล้ครึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องครึ่งฝั่งแล้ว กลางแม่น้ำอยู่กลางแม่น้ำเนาะจ้ะปากก็สิสั่นๆขาก็เป็นลอยๆพี่น้อง ตอนนี้น่ะบอกบ่ถูกเลย มันเป็นแบบในใจก็เป็นวิวๆวิวๆได้ๆบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ย นี่ก็ใกล้ๆแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดอันท่าเรือบ่อนจอดเรือแล้วเนาะจ้ะ ก็เตรียมตัวสิลงแล้วเนาะจ้ะบาดนี้นะ แบบน้ำแบบหลายแรงเลยพี่น้องเอ้ยหลายคักเลยแบบ โอ้พี่น้องเอ้ยมะนาวน่ะบ่เคยแบบนี้เนาะ บ่เคยแบบปานนี้จักเทื่อเนาะแบบ เรือใหญ่ก็แฮ่งเป็นตาย้านบ่อนที่ว่า อู้พี่น้องเอ้ยโยกเยกโยกเยกอยู่นี่ ก่อนสิเข้าจอดเรือนี่แฮ่งหนักพี่น้องเอ้ย ลมตีน้ำเอียงไปข้างเดียวเรือน่ะเอียงไปข้างเดียวมะนาวน่ะแฮ่งแฮ่งสิแบบโอ้ย กั้นใจกั้นมุกกั้นใจไว้นำพี่น้องเอ้ยเรือเรือเอียงข้างเดียวตอนสิจอดเรือเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเอียงเรือเข้าไปจอดในท่าเรือนั่นแหละจ้ะเรือมันแฮ่งเอียงลง น้ำก็ตีจุตามตูมตามอยู่พี่น้องเอ้ยป๊าดแบบแฮงเลยเนาะนี่จ้ะก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดึงเอาไปเนาะพี่น้อง ป๊าดมะนาวน่ะสั่นเบิดพี่น้องเอ้ย ย้านแฮงพี่น้องบ่เคยเจอแบบนี้เนาะ แต่ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะนี่เบิ่งเขาเจ้านี่คนอื่นๆนี่เพิ่นบ่ได้ย้านเลยเนาะจ้ะเพิ่นแบบปกติเนาะออกมาวิดท่าเรือแล้วมะนาวกันเนาะ ขาลอยเบิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องมานี่ก็สิย่างมาฮอดสนามหลวงแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแบบฝรั่งแบบหลายแฮงเลยจ้ะฝรั่งญี่ปุ่นฝรั่งญี่ปุ่นจีนเกาหลีแบบป๊าดหลายแฮงอีหลีเพิ่นย่างแบบบ่ย้านแดดเลยเนาะจ้ะแบบ แบบแดดนี่บ่อยากเว้าเลยเนาะจ้ะ จนสิเป็นวินพู้นแหละจ้ะระยิบระยับอยู่แต่แบบฝรั่งเพิ่นก็บ่ยอมถอยเนาะเพิ่นบ่ยอมย้านเลยแบบ สู้เต็มที่เลยเนาะเพิ่นแบบ ตะลึงในความงามของอัน อ่าสนามหลวงนะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นม้าเนาะอ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นขี่ม้า ก็สวยงามแฮงอะพี่น้อง นี่เด้อจ้าวิวแบบงามแฮงพี่น้องเอ้ยความงามนี่สู้กับแดดนี่อู้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยอะถึงแดดก็บ่ยอมถอยเนาะจ้ะเพื่อสิเข้าไปเบิ่งความงามข้างในเนาะพี่น้องเห็นแต่ข้างนอกก็คือแบบงามแฮงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาได้เห็นกับตาแล้วนะ ได้เห็นแต่ในทีวีในโทรทัศน์นะพี่น้องครั้งนี้มาเห็นในตัวจริงแบบ งามแฮงพี่น้องเอ้ยไผบ่ได้มาเบิ่งนี่ถือว่าพลาดแฮงเนาะจ้ะ ยิ่งใหญ่อลังการแบบ ระยิบระยับแบบต่อตอบสนองกับแสงแดดนี่คือแบบเหลื่อมระยิบระยับเลยเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าเพิ่นตกแต่งด้วยหยังเนาะ แบบงามอลังการแฮงอีหลีนะ ถึงสิแดดก็บ่ถอยนะพี่น้องเบิ่งแหน่ มีรูปปงรูปปั้นต้นหมอกต้นไม้ตกแต่งแบบ สุดยอดเลยอ่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย งามแฮงน่ะ จักเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะพี่น้องที่ก่อขึ้นแบบเป็นเจดีย์นะมะนาวก็บ่รู้ความหมายหยังแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ เพราะว่าเว้าก็บ่ค่อยถูกหรือว่า บรรยายบ่ค่อยถูกเนาะเพราะว่าบ่รู้นะพี่น้อง รู้แต่ว่างามแฮงนะบอกตรงๆว่างามอีหลีนะ งามสง่างามอลังการแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง มาเห็นกับหูกับตาก็เออ อ่าโชคดีที่ยังมีสักครั้งหนึ่งที่ได้มาเห็นกับตาตัวเองเนาะจ้ะ แบบงามแฮงเลยเพราะว่ามะนาวน่ะเคย เคยผ่านมาแล้วก็เคยเห็นในทีวีแน่เนาะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยแบบมีโอกาสอยากมาเห็นกับตาเนาะพี่น้อง สวยงามแฮงเลยจ้ะพี่น้อง ถึงสิแดดก็บ่ย้านเนาะจ้ะนักท่องเที่ยวนี่หลายแฮงอีหลีเนาะ ญี่ปุ่นฝรั่งจีนแบบ คนไทยก็มีอยู่แต่บ่หลายส่ำฝรั่งเนาะ ตอนนี้ก็สิขอจบคลิปพี่น้องแล้วเนาะจ้า ออกมาแล้วก็สิย่างไปหานั่งรถกลับเมือบ้านแล้วจ้า บัดนี้แดดแรง แบตก็สิเบิด แบตโทรศัพท์ก็สิเบิด ขอจบคลิปกราบสวัสดีและสบายดี ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟัง บ๊ายบายจ้า